วันที่ 22 เมษายน 2567 สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้าน แก่กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านเอื้ออาทรบ้านเป็ด ณ ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนเอื้ออาทร หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายหัวข้อ การจัดทำบัญชีและการบริหารจัดการกลุ่ม โดยเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินภาค 11 บรรยายหัวข้อ การพัฒนากระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ รวมถึงทดลองปฏิบัติ เทคนิคการถ่ายภาพ และการขายสินค้าผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ตลอดจนแนะนำขั้นตอนการจดทะเบียนผู้รับงานไปทำที่บ้าน หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้กู้เงินกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าสู่ระบบการจ้างงาน ได้รู้ช่องทางการทำอาชีพอิสระ การเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และมีรายได้ ตลอดจนเข้าถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของตนเองผ่านสื่อโซเชียล มีผู้เข้าร่วมจำนวน 10 คน